วันสารทจีน วันสารทจีนหรือเทศกาลหิวโหยของผี เป็นเทศกาลที่สำคัญในวัฒนธรรมจีน ซึ่งมีหลักฐานทางศาสนาและความเชื่อเกี่ยวกับบรรพบุรุษและวิญญาณ ต้นกำเนิดวันสารทจีนมีหลักฐานมาจากความเชื่อทางพุทธศาสนา และลัทธิเต๋า โดยถือกันว่าเดือนเจ็ดตามปฏิทิน จันทรคติเป็นเดือนที่ประตูนรกเปิด และวิญญาณของบรรพบุรุษและผีเร่ร่อนสามารถกลับมายังโลกได้ วันสารทจีนเริ่มแพร่หลายสู่สังคมจีน ตั้งแต่ยุคราชวงศ์ถัง และเป็นที่รู้จักในหลายประเทศในเอเชียที่มีชุมชนชาวจีนเช่นไต้หวันสิงคโปร์และไทย พิธีกรรมและการปฏิบัติในวันสารทจีน การเซ่นไหว้บรรพบุรุษในวันสารทจีนชาวจีน จะเตรียมอาหารผลไม้ และเครื่องเซ่นไหว้เพื่อบูชาบรรพบุรุษและวิญญาณ โดยจะมีการจัดพิธีเซ่นไหว้ทั้งที่บ้านและที่วัด การเผากระดาษเงินกระดาษทองและสิ่งของจำลองเป็นสัญลักษณ์ในการส่งของให้กับบรรพบุรุษในโลกหลังความตาย หลายครอบครัวจะทำบุญและปล่อยโคมลอยเพื่อแสดงความเคารพต่อวิญญาณ และเป็นการสะเดาะเคราะห์ ข้อห้ามบางประการที่ควรรู้ คนจีนเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณเกิดความไม่พอใจหรือเกิดโชคร้าย ห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืน ห้ามแต่งกายด้วยสีแดงหรือดำ ห้ามแตะต้องหรือเหยียบกระดาษเงินกระดาษทอง ห้ามแต่งงานหรือทำธุรกิจใหม่ ห้ามแขวนเสื้อผ้าไว้ข้างนอกตอนกลางคืน ห้ามว่ายน้ำหรือเล่นน้ำ ห้ามถ่ายรูปตอนกลางคืน วันสารทจีนไม่เพียงเป็นเวลาที่เราระลึกถึงบรรพบุรุษและวิญญาณผู้ล่วงลับ และยังเป็นโอกาสให้เราแสดงความเคารพและส่งต่อความดีต่อกัน ขอบคุณที่รับชมและขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสารทจีน